ค่ะ
เมื่อสักครู่เหนือใช่ไหม
ใช่
ตอนต้นก็ภาคตะวันตกใช่ไหมครับกาญจนบุรี
แม่เสรียงค่ะ อืม
ทางใต้นะครับมีหินภูเขาขนาดใหญ่คือตอนที่มันใหญ่เนี่ยมันอยู่บนเขา
ค่ะ
แล้วมันตกลงมาหรือมันถล่มลงมาน้ำหนักกว่าห้าตันสองก้อน พอลงมามันก็กลายเป็นเศษเศษอย่างนี้แต่ขนาดเป็นเศษเศษเนี่ยน้องไบร์ท ลงมาหยุดห่างจากบ้านสักประมาณร้อยเมตรเท่านั้นเอง
ใช่
ชาวบ้านบอกว่า มันเป็นเสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหวสองครั้ง
อืม
หินก็กระแตกกระจายลงมาเต็มพื้นที่รอบห่างจากหลังบ้านสักร้อยเมตร ก็กลัวกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ผู้ใหญ่บ้านบอกบ้านห่างไปต้องกิโลกว่ายังได้ยินเลย
อืม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ขึ้นไปตรวจสอบเป็นรอยแยกเป็นทางยาวบนภูเขา นะฮะ ขณะนี้เนี่ยแจ้งไปยังนายอำเภอละอุ่นของระนองเร่งให้ธรณีวิทยาเข้ามาสำรวจ แล้วก็ประกาศเป็นแนวเขตห้ามเข้าแล้วเพื่อป้องกันอันตรายเพราะถ้ามันล่วงลงมาได้สองก้อนห้าตันเนี่ย วันไหนเวลาไหนมันก็อาจจะล่วงลงมาใหม่อย่างนี้นะครับและถ้าลงมาอย่างนี้แล้วถ้าเป็นบ้านเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ เสียหายแน่นอนนะคะ
ตายแน่
อืม
นี่ฮะอกสั่นขวัญหาย
ตอน ใช่ ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็หวาดกลัวไม่กล้าออกไปทำสวนกันค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะ ติดตามเรื่องเล่าเช้านี้วันนี้ร่วมกันจัดรายการกับเราผ่านหน้าจอตั้งแต่หกโมงห้านาทีเป็นต้นไปเลย
ไปจนถึง เจ็ดโมงห้านาทีค่ะ
แจ้งข่าวบอกกล่าว จะเป็นประโยชน์ที่สุด
ค่ะ
สำหรับเราเองสำหรับท่านผู้ชมทั่วไปที่ติดตามเรื่องเล่าเช้านี้ นะก็ส่งข้อความเข้ามาแล้วก็วงเล็บว่าแฟนข่าว
อืม
เรามี
เสื้อแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ ดอท คอม สีชมพูอ่อนให้คุณผู้ชม สิบ ท่านค่ะ
สิบท่านเลยนะฮะ แล้วเราก็มาว่ากันต่อเลยเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
มีเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
อืม
เอาสดสดร้อนๆก่อนเลยนะครับตอนตีสามที่ผ่านมา หนุ่มราชภัฏ อาจจะหลับใน ขับรถชนตอม่อทางด่วน แล้วก็รถถูกผ่าซี่เนี่ยซี่ขวาเนี่ยหายไปทั้งแถบคืออย่างนี้เลยเนี่ยนะ
ใช่
มีคนตายสองคนเจ็บสาหัสคนหนึ่งเรานำเสนอตั้งแต่เช้ามืดเพื่อเป็นอุทาหรณ์
อืม ค่ะ
ว่าขับรถเนี่ยต้องระมัดระวังยังไงนี่ท่านผู้ชมดูภาพฮะ นี่คือรถ Honda Accord สีบรอนซ์ ทะเบียนชกเชอบใบไม้เจ็ดหกหนึ่งหกกทม เกิดเหตุบนถนนบางนาตราดช่องคู่ขนานขาเข้าก่อนถึงโรงพยาบาลปิยมินทร์
อืม แล้วก็สภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไม่เหลือสภาพเป็น
นี่นะฮะ
Honda Accord เลยนะคะ ผู้เสียชีวิตติดอยู่ที่เบาะด้านหลังชื่อว่าคุณอุไรบุญโสภาสอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ เบาะนั่งข้างหน้าด้านซ้ายมีคนบาดเจ็บหนึ่งคนชื่อคุณพัทธิมา นรวรรณธนกมลอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะก็ถูกส่งโรงพยาบาลไป
ที่เสียชีวิตเนี่ยสองคน
ผู้เสียชีวิตอีกคนหนึ่งคือคนขับคือคุณภัทรกรศรีบางแย้มนะคะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ
อืม อายุยี่สิบเอ็ดเองนะฮะ
ใช่คือกระเด็นออกมาจากรถพร้อมด้วยเบาะนั่งเลยด้านคนขับคือกระเด็นออกไปเลยเพราะว่ารถมันถูกผ่าซีกใช่รถถูกผ่าซีก
หลุดทั้งเบาะเลย อ๋อใช่รถมันถูกผ่าซี่โอ้โห
กระเด็นออกไปเลยนะคะไปตกอยู่ในคูน้ำกลางถนนค่ะก็เสียชีวิตนะคะคือผู้ที่เห็นเหตุการณ์
อีกคนนึงเนี่ยก็จะเป็นคนที่นั่งเบาะหลัง
ใช่ใช่ค่ะที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่ารถคันนี้ขับมาด้วยความเร็วค่ะแล้วก็เสียหลักเกยขึ้นไปบนแผ่นปูนกั้นร่องกลางถนนที่มีความสูงจากพื้นสักประมาณเมตรหนึ่งทีนี้มันก็เลยพุ่งเข้าไปชนต่อกับตอม่อสะพานทางด่วนบุรพาวิถีเสียงดังสนั่นเลยนะคะแล้วก็รถด้านขวาเนี่ยถูกฉีกหายไปเลยครึ่งคัน
คือมันเหินก่อนนะฮะเพราะมันต้องคือไม่ได้วิ่งตามถนน
มันเมตรหนึ่งค่ะ
อาจจะหลับในแล้วฉลับออกใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็ปีนขึ้นแล้วก็ชนเข้ากับตอหม้อเนี่ยเฉพาะปีนขึ้นนี่เมตรหนึ่งแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ชนเข้ากับตอหม้ออย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะฮะ
แล้วรถก็ฉีกไปเลยครึ่งคันค่ะ
นั่นแหละครับ นี่เกิดขึ้นตอนตีสามที่ผ่านมานี่เองนะฮะ น่าตระหนกตกใจจริงๆบางนา ตราดหลักกิโลเมตรที่หก นี่เองครับใกล้ๆนี่เอง นะฮะ มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับย้อนกลับไปดูตอนเย็นวานนี้สี่โมงเย็น เจ้าหน้าที่ร้อยเวรทางหลวงเขาเขียวผมเห็นข่าวนี้ผมนึกถึงตอนที่ผมไปทำข่าวมหาอุทกภัย
ค่ะ
ตอนที่ตีรถจากนครสวรรค์มาที่ลพบุรี
อืม
น้องไบร์ทจำได้ไหม
ค่ะ
ที่น้องไบร์ทก็แยกมาพี่ก็ตีรถ เพื่อที่จะมาหาคุณตันน่ะ
อ๋อค่ะ
ระหว่างทางก็แวะลากเรือ
อ่า
เรือที่จะเผื่อจะต้องเอาไปลุยน้ำเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวฐานลากใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ลากอยู่ดีๆเนี่ย
มันจะกระเด้งไปกระเด้งมาตามแรงของรถอะตลอด
เคราะห์ดีที่มีแค่ล้อหลุด
อ๋อใช่
จำได้หรือยัง
จำได้แล้ว
เคราะห์ดีที่แค่ล้อหลุด นะฮะ
จำได้
ล้อกระเด็นข้ามถนนไปฝั่งตรงกันข้าม
เออ
รถที่พี่นั่งมา โอ้โหทรงตัวเข้าซ้าย
ค่ะ
ไอ้ข้างหลังก็บอกแทบช็อก
อืม
คือไอ้เรือหลังเนี่ยมันสายไปสายมาแล้วเนี่ยนะฮะ
มันส่ายไปส่ายมา ค่ะ
นึกวูบขึ้นมาแล้วโอ้โหเคราะห์ดีที่ไม่มีใครสวนทางมาหนึ่งสอง แค่ล้อหลุดแล้วหยุดรถ
อืม
สามคือไม่มีอะไรหลุดตามไปใส่ข้างหลังแต่ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนสี่โมงเย็นที่ชลบุรีเนี่ย อันนี้เนี่ยน้องไบร์ท
อันนี้ไม่ได้โชคดีแบบนั้นนะคะเป็นรถสำหรับลากเรือของกรมเจ้าท่าค่ะปรากฏว่ายางแตกแล้วก็เสียหลักไปโดนรถฝั่งตรงข้ามหลายคันเลยนะคะจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าคนขับรถลากเรือลำนี้เนี่ยชื่อว่าคุณมาโนชศึกพ่ายขับมาเนี่ยค่ะปรากฏว่า กลัวคุณมาโนชเองก็ได้รับบาดเจ็บนะคะเพราะว่าเรือที่ลากมาด้วยเนี่ย
ชนตัวเอง
ชนเข้ามาที่ตัวคุณมาโนชเลยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วอย่างที่บอกไปว่าข้ามไปชนกับรถคันอื่นที่ขับสวนมาด้วยนะคะแล้วทำให้รถคันที่ถูกชนเนี่ยก็พังยับไปเลยเหมือนกัน Toyota Sport Rider ส่วนรถของคุณมาโนชรถของกรมเจ้าท่าเนี่ยค่ะก็ปรากฏว่าไปชนกับเสาไฟฟ้าอีกต่อหนึ่งด้วยนะคะ
อืม
ทำให้เสาไฟฟ้าหักโค่นลงมาหนึ่งต้น ยางอะไหล่ของรถคันที่ขับมาของกรมเจ้าท่าเนี่ยก็พุ่งข้ามเกาะกลางไปพร้อมกับเรือเลยคืออย่างนี้ค่ะ รถเนี่ยพอขับมาปุ๊บใช่ไหมคะยางแตกพอยางแตกปุ๊บเสียหลักล้อเนี่ยกระเด็นพุ่งข้ามเกาะไปตัวเรือเนี่ยพุ่งเข้าไปหาตัวคุณมาโนชที่เป็นคนขับจากนั้นเรือก็เหินข้ามไปเหมือนกันไปอยู่ฝั่งตรงข้าม
เรือเนี่ยพอรถมันยางแตกมันก็เสียหลักเรือชนรถตัวเองที่ลากมา
ใช่
แล้วก็เหินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งไปชนอีกสี่คัน
ใช่ส่วนล้อนี่ก็กระเด็นไปอยู่อีกฝั่งตรงข้ามหนึ่งเหมือนกันนะคะสี่คันที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ได้รับความเสียหายกันไปค่ะ
อันนี้ของกรมเจ้าท่าเองนะเนี่ย
ใช่เรือของกรมเจ้าท่าเองส่วนคนขับรถอย่างที่บอกชื่อคุณมาโนชนี่ก็เจ็บสาหัสนะคะ
โอ้โหนี่ฮะ โอ้โห แล้วก็ต่อกันอีกนะครับท่านผู้ชมฮะจุดเดิมนะครับคราวนี้พัฒนาการระหว่างซอยห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ด
อืม
เห็นจะเป็นประเด็นแล้วล่ะ พอเห็นข่าวนี้ปุ๊บผมนึกเลยเอ๊ะเมื่อเดือนไหนล่ะเนี่ยเพิ่งจะเกิดรถขยะกทม
ใช่
ขนขยะจากอ่อนอ่าปทุมวันจะไปส่งอ่อนนุชไปชนเสาไฟฟ้าหักไปหลายต้น
ประมาณพฤษภานี่เองค่ะ
จำคือจำเลขซอยได้ตอนนั้น
อ่า
ว่าเออมันคงเป็นทางโค้งนะ
ค่ะ
จุดเดิมเลยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยน้องไบร์ท
ใช่ เป็นทางโค้งพัฒนาการช่วงปากซอยพัฒนาการห้าสิบเก้าค่ะจุดเกิดเหตุนี่เป็นหน้าร้าน ซี พี Fresh Mart นะคะ
นี่ฮะ
เป็นแท็กซี่สีส้มทะเบียนททหารวแหวนเก้าหกสองห้ากรุงเทพมหานครจอดอยู่บนทางเท้าคือเสียหลักหลุดโค้ง
อืม
แล้วไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางหักทั้งหมดเนี่ยหกต้นด้วยกันค่ะ
ซัดไปหกต้นเลยเหรอ
เออก็ไล่ไปเลย
นี่ นี่เสาใหม่ๆเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะก็ไล่ไปเลยตั้งแต่ปากซอยพัฒนาการห้าสิบเก้าเรื่อยไปจนถึงปากซอยพัฒนาการหกสิบเอ็ดนะคะคือถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยก่อนหน้านี้รถขยะที่ขนขยะมาอย่างคุณสรยุทธ์บอกไปครั้งนั้นเนี่ยเก้าต้นแล้วก็เพิ่งจะติดตั้งเสาใหม่นะอันนี้สอยไปอีกหกต้นด้วยกันค่ะเมื่อวานนี้
อืม
มีผู้ได้รับบาดเจ็บคือคุณปริญญาศรีหนองเม็กนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับรถแท็กซี่คันนี้ค่ะได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกคุณปริญญาก็บอกว่าขับรถมาตามทางนี่แหละมาหาผู้โดยสารจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นทางโค้งและถนนเนี่ยน้ำขังเยอะรถก็เลยเสียการทรงตัวแล้วก็เลยเสียหลักไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง
อืม
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาไปนะคะแล้วก็ค่าเสียหายเรื่องของเสาไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวการไฟฟ้านครหลวงก็จะต้องเข้ามาดูแลอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ
ทีนี้ประเด็นต่อมานอกจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้วเนี่ยชาวบ้านพอล่าสุดเกิดแบบนี้เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันอีกเหมือนกัน
ว่า
เขาบอกเนี่ยถ้าย้อนไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะไม่รู้ว่ามันเป็นอาถรรพ์หรือไม่อย่างไร
อะไรกันอะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเคยถูกรถชนตายตรงจุดนี้ค่ะ
แล้ว
แล้วชาวบ้านเขาวิพากษ์วิจารณ์กันว่าดวงวิญญาณเนี่ยยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด
หืม
คือวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ
แล้ว
แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นก็จะมีเหตุการณ์รถเสียหลักหลุดโค้งชนเสาไฟฟ้าแบบนี้เป็นประจำ
เอา
โดยเฉพาะตีหนึ่งถึงตีสี่ คือชาวบ้านก็เชื่อกันว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าเพราะว่ายังไม่มีการทำบุญใหญ่อุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของหญิงสาวคนนี้เลย เห็นว่าเคยถึงขั้นไปเข้าร่างทรงด้วยนะคะพูดกันถึงกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยบอกว่าอยากจะให้ทำบุญใหญ่ให้ไม่งั้นเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุที่โค้งนี้บ่อยขึ้นเรื่อยๆโดยเมื่อสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยจุดนี้ก็เคยมีรถกระบะเทกระจาดสองฝั่งเลยในระยะเวลาไล่เลี่ยกันแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อเดือนพฤษภาคมรถเก็บขยะก็มาประสบอุบัติเหตุเสาไฟฟ้าเสียหายไปเก้าต้นน่ะ
อืม อืม นี่เดลินิวส์เขารายงานนะฮะท่านผู้ชมไปหาอ่านได้ที่เดลินิวส์เขาบอกว่าชาวบ้านที่อยู่ย่านนั้นจับกลุ่มวิจารณ์เลยล่ะแล้วก็ให้ข้อมูลกับเดลินิวส์ว่าจุดนี้ต้องมีอาถรรพ์แน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็ประมาณว่าชาวบ้านละแวกนี้อยากให้มีการจัดทำบุญใหญ่ขึ้นเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆขึ้นมาอีกไปเรื่อยๆและเดี๋ยวการไฟฟ้าจะต้องมาเปลี่ยนเสากันต้องบ่อยๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ ค่ะ
นี่ยังเคราะห์ดีที่ไม่มีคนเสียชีวิต
ใช่ค่ะ
นะ สิบปีที่ผ่านมาเฉพาะที่นี่ก็เทกระจาดกันสองทีใช่ไหม
ใช่
นี่ฮะ คือนี่ ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นยี่สิบเก้ามีนานั่นแหละฮะรถขยะ บริเวณซอยพัฒนาการห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ดฝั่งขาออกจุดเดียวกันเลยไหม
อืม อืม
เป็นช่วงทางโค้ง รถเก็บขยะสีเหลืองพลิกคว่ำสภาพหงายท้องเศษขยะกับสิ่งปฏิกูลเทกระจายทุกบริเวณ เสาไฟฟ้าหักโค่นไปเก้าต้น ไม่นับต้นไม้อีกสี่ต้นอันนี้เมื่อมีนาคมนะฮะ ท่อประปาแตกอีกต่างหาก นี่ฮะ ตอนนั้นเนี่ยคนขับรถบุญลือมนทาสุขบอกนะครับว่ามันเป็นทางโค้งและถูกรถเก๋งคันหนึ่งขับปาดหน้ากระทันหัน หักหลบแล้วก็ซัดเข้าไปเก้าต้นที่ว่านี้นี่แหละ แต่ครั้งนั้นเนี่ยบุญลือมีแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยสองร้อยมิลลิกรัมสองร้อยสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
สองร้อยสิบเก้ามิลลิกรัม ใช่
เพราะฉะนั้นครั้งนั้นเหล้าฮะไม่ใช่วิญญาณแน่เหล้าฮะ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรื่องอย่างนี้ ผมว่าคงไม่เสียหายนะถ้าการไฟฟ้านครหลวงท่านจะไปทำบุญให้กับชาวบ้านละแวกนั้นเลย เผื่อท่านจะเป็นขวัญกำลังใจจะได้ประหยัดค่าเสาไฟด้วยเนี่ยนะฮะ อ้อแต่ว่าคนชนก็ต้องจ่ายใช่ไหม
ใช่คนที่ชนนะคะต้องรับผิดชอบเรื่องค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
คือยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยเคยมีเรื่องทำนองนี้และในเวลาต่อมาพอเรารู้กันเนี่ยเราก็จะระวังกัน
ค่ะ
เรื่องอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องลบอย่างเดียว
อืม
พอเรารู้อ๋อละแวกนี้โค้งพัฒนาการช่วงห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ด พอไปถึงสักห้าสิบสาม ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ดระวังละ
อ่า
อ้าวระวังกัน
ค่ะ
มันก็เหมือนยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดบ่อยที่ไหนรัชดาภิเษก
ใช่ตรงนั้นน่ะ
แถวแถวหน้าศาลอาญาเลยไปเนี่ยนะฮะ
หน้าศาลค่ะ
จากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่ค่อยเกิดละเพราะว่าคนจะระวังกันมากขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นย้ำนะฮะ พัฒนาการ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ด